สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการค้นดูพระคัมภีร์นะครับ การที่ผมหนุนใจพี่น้องให้ค้นดูพระคัมภีร์นะครับเพราะในพระคัมภีร์บอกว่า ยิวเมืองนั้นมีจิตใจที่สูงกว่าชาวเมืองเทสะโลนิกาเพราะเขาเลื่อมใสศรัทธาค้นดูพระคัมภีร์ทุกวันเลย นะในกิจการบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับเมื่อเรามีโอกาสได้ฝึกในการอ่านและศึกษาพระวจนะพระเจ้า พระคัมภีร์บางข้อบางตอนเราอาจจะจำได้ผิวเผิน นึกไม่ออกว่าอยู่ที่ไหน แต่เดี๋ยวนี้เราขอบพระเจ้านะครับเรามี Google เรามีพระคัมภีร์ออนไลน์ เราจะเอาข้อคัมภีร์สักตอนหนึ่งแล้วก็พิมพ์เข้าไปเพื่อจะไปดูว่าข้อความนี้นะครับไปอยู่ในพระคัมภีร์เล่มไหนนะครับ วันนี้ดีแล้วที่ข้าพระองค์ทุกข์ยากปรากฏในพระคัมภีร์เล่มใดก็ตั้งคำถามอีกนะเพื่อพี่น้องไปค้นดูพระคัมภีร์ หลายคนก็ค้นมาแล้วนะครับกอไก่โยบนะครับขอไข่สดุดีคอควายโคโลสีงองูนะครับพี่น้องฟิลิปปี คำตอบก็อยู่ที่ขอไข่นะครับก็คือสดุดี อยู่ในสดุดีนะครับพี่น้องบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่เจ็ดสิบเอ็ด ดีแล้วที่ข้าพระองค์ทุกข์ยากเพื่อข้าพระองค์จะเรียนรู้ถึงกฎเกณฑ์ของพระองค์ เรามีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับพี่น้อง ดีจังเลยที่มีความทุกข์ยากเกิดขึ้นกับเรา เราเองจะได้เรียนรู้ถึงพระวจนะของพระเจ้าหรือเรารู้สึกแย่ๆกับปัญหาที่เกิดขึ้น พี่น้องครับจำไว้นะครับไม่มีสักสิ่งที่จะบังเอิญนะครับที่เกิดขึ้นกับเรา ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่พระเจ้าจะนำเข้ามาในชีวิตของเรา เพื่อเรามีความรู้มีความเข้าใจนะครับผ่านพระวจนะของพระองค์ ด้วยนี้คริสเตียนที่อ่านพระคัมภีร์กันทุกวันนะภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืน เวลาพี่น้องเจอปัญหาต่างๆนะครับก็จะนึกถึงพระวจนะของพระเจ้าไม่พอทำให้เราเข้าใจนะครับถึงแผนงานพระเจ้าเข้าใจถึงน้ำพระทัยพระเจ้ามากยิ่งขึ้นด้วย และที่สำคัญพี่น้องครับเราเองจะได้เรียนรู้ว่าการดำเนินชีวิตคริสเตียนนั้นเราต้องดำเนินชีวิตอย่างไร โดยใช้พระคำพระเจ้าเป็นคู่มือในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสมนะครับในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะในเรื่องครอบครัวเรื่องหน้าที่การงานหรือแม้แต่ในเรื่องการรับใช้พระเจ้า วันนี้ขอหนุนใจพี่น้องครับขอพระเจ้าช่วยที่เราจะเปลี่ยนปัญหานะฮะที่เกิดขึ้นความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นให้กลายเป็นพระพรเป็นพระพรที่ซ่อนอยู่ในความทุกข์ยากอาเมนพี่น้องครับ กลับมาพบรายการค้นดูพระคัมภีร์ได้ใหม่ในวันต่อไปครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ